เกลือมากครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่เอานะ ก็คือได้แค่นี้ผมก็โอเค โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เกินไปแล้ว very good โอ้โห ได้แล้วครับผม เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ วันนี้ทาง Garena Free Fire ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็เป็นช่วงเสียตังค์ของเรานั่นแหละนะครับนะ <laughs> กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือปาร์ตี้นี้สีนีออนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างในร้านค้ากันก่อนนะครับ จะเป็นตัวละครผู้ชายนี่ครับเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้นะมันจะเป็นตัวดอกจิกนะครับนะ ดูดูเนี่ยข้างหลังมันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกจิกนะครับนะ เฮ้ย ไอวอลผมลืมดู มีไอวอลด้วย มีท่าเต้นนะครับ เจ็ดโคตรเท่เลยนะครับ นี่ก็เป็นท่าเต้นใหม่นะครับ แล้วก็มีอ่า ตัวละครครูเข้ามาด้วยนะครับนะ กิจกรรม กิจกรรมใหม่นะครับนะ อ่ะมันเข้ามามีสองกิจกรรมนะครับ แล้วก็ จะเป็น นี่ครับ มันไม่ใช่กิจกรรมเดียวเป็นอ่าตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับนะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือมันเป็นตัวอ่าเซตราชานะครับนะ คือผมเห็นแล้วผมเอาจริงนะผมไม่อยากได้เซตอ่าราชานี้นะครับนะ นี่ที่เซตผมอยากได้ก็เซตปาร์ตี้นี้สีนีออนนะครับผม นะรอสักครู่นะครับอ่ามาแล้ว นี่ครับเป็นไงครับ โคตรจะเท่นะครับผมอ่า วิธีการสุ่มนะครับก็คือกดสุ่ม กดสุ่มแล้วมันจะได้อ่าโทเค็นนะครับเห็นไหมโทเค็นหัวใจสีชมพูนี้ครับนะ เห็นไหม โทเค็นอ่ารูปหัวใจสีชมพูนะครับ มันก็ไล่ระดับ ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่เราสุ่มชุด Lazy Roxy นะครับ ถ้ายังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้ดูนะครับ ที่มุมขวาบนนี้นะครับนะ ไม่ต้องรอช้านะครับพูดอ่าเรา สุ่มเลยดีกว่านะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ อย่ารอช้า ที่ห้าครั้งแล้วกันนะครับ กดไปเลย ได้อะไรบ้าง อือหือโคตรจะเกลือนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการไอเทมพวกนี้นะครับ เราสามารถเลือกแล้วก็นำไปสุ่มฟรีได้นะครับนะ มา ก็คือตอนที่ผมสุ่ม Lazy Roxy ผมไม่รู้ไง ผมก็เลยแบบเติมเข้าไปรัวๆนะ เกิดจากความ อ่าความสะเพร่าของผมเองนะครับ <laughs> แต่นี้ไม่เป็นไรนะครับนะ เราก็ยังสามารถเอา พวกของเกลือนะ มาสุ่มใหม่ได้นะครับนะ มา อีกครั้งหนึ่งครับ ขอโทเค็นสักอัน อยู่ไหนเอ่ย โทเค็น โทเค็น ไม่มานะครับผมไม่มาว่ะ ไม่มานะหมดไปสองร้อยเพชรละ ต่อไป กล่องสุ่ม skin นะครับ กล่องสุ่ม skin เอ้ยโทเค็นมาแล้วหนึ่งอันนะ เฮ้ย ได้อยู่นะครับได้อยู่กดรับไปเลยนะครับ ครั้งต่อไป โทเค็นมาหรือเปล่า ไม่มานะครับ มาครับอย่ารอช้า กดไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อไปโทเค็นมาหรือเปล่า ยังไม่มานะครับยังไม่มา กิจกรรมโคตรเกลือ อ่ะต่อไป โทเค็นขอโทเค็น ยังไม่มาครับผม เราหมดไปหกร้อยเพชรแล้วนะ โทเค็นยังไม่มาเลยครับ สุ่มต่อไปนะ มันก็ต้องมาแหละต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นะ โอ้โหยังไม่มา เดี๋ยวเรามาใช้พวกนี้สุ่มดีกว่านะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ อ่ะ เราไปสุ่มหมุนสิบเอ็ดครั้ง ดูซิได้อะไรบ้าง โอ้โห ของเกลือล้วนๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังใช้พวกนี้สุ่มได้อีกนะครับ ต่อไปนะครับหมุนได้อีกสี่ครั้งนะครับ โทเค็นก็ไม่ออกนะครับนะอือหือ ถ้างั้นเรา ใช้เพชรเราไปก่อน เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วโทเค็นชิ้นที่สองนะครับ อ่าได้กระเป๋านะครับนะนี่ก็เป็นก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าอะไรวะสเตทฟัด <laughs> อือหือมาในแนวไพ่นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ก็มาดิครับผมโอ้โห ของโคตรเกลือ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย สุ่มอีกครับสุ่มอีกครับผมสุ่มอีกครับ อ้าว เกลือครับเกลือ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้างั้นมาใช้พวกนี้พวกนี้ไปสุ่มอีกครั้ง สุ่มได้อีกหกครั้งนะ อ่ากดไปครับ โทเค็นมาหรือเปล่า ไม่มานะครับยังไม่มายังไม่มาต่อไป เฮ้ย ได้กล่อง มันจะเป็นกล่องสมนะครับแล้วก็ได้สองชิ้นด้วยนะครับโอ้โห มาใช้พวกนี้ กดไปเลยครับผม ของโคตรเกลือนะครับ มา หนึ่งร้อย มาหรือเปล่าไม่มานะครับไม่มายังไม่มายังไม่มา ใช้พวกนี้ไปสุ่มอีกครับ แหม อีกหนึ่งครั้งขอโทเค็น โอ้โหโทเค็นก็ไม่มานะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ถ้างั้น กดไปยี่สิบห้า ยี่สิบห้า diamond ได้อาหารหมานะครับ แล้วก็มาใช้สิทธิ์ฟรีนะเป็นไงล่ะ เทคนิคนะเทคนิคนี่เป็นเทคนิคนะครับ กดสุ่มไปครับผม ได้เลย โอ้โหยังไม่ได้ครับ เดี๋ยว เราต้องจัดแล้วนะครับถ้างั้น จัดไปอีกครับ เดี๋ยวขอตัวไปเติมแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้เราก็ไป เติมเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เราก็ไม่รอช้านะครับมาสุ่มต่อกันเลยครับผมไปเลยหนึ่งร้อย diamond นะครับ โทเค็นยังไม่มานะครับไม่เป็นไรครับหนึ่งร้อยต่อไปนะฮะ โทเค็นต้องมาแล้ว โทเค็นยังไม่มานะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปครับต่อไปอย่ารอช้า กดครับ เฮ้ยมันจะเกลือเกินไปแล้วครับจะเกลือเกินไปแล้ว ต่อไปครับ เอ้ย skin สัตว์เลี้ยง โอ้ ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้ม ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ ได้นะ เดี๋ยวเรามาเอาพวกนี้ไปสุ่มกันนะครับ พวกกล่อง skin ปืนนะครับแล้วก็พวก item เฮ้ยอาหารอาหารผมเก็บไว้ดีกว่า หามาเอาพวกนี้ไปเติมนะครับ เอาให้หมดครับเอาให้หมด หกครั้ง อ่าเจ็ดครั้งนะครับ ดูครับได้อะไร แหมของเกลือเหมือนเดิมนะ ต่อไปครับผม โทเค็นต้องมาแล้ว เกินไปแล้วครับเกินไปแล้วเกินไปแล้ว ต่อไปครับต่อไป เฮ้ย ไม่ได้จริงๆดิ เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะ ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ต่อไปครับต่อไป เฮ้ย โอ้โหเหลือร้อยเพชรแล้วเหลือร้อยเพชรแล้ว มาแล้วครับโทเค็นอันที่สามนะครับ ได้ท่าเต้นมาแล้วครับ กดรับไปครับกดรับไป นะเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ เอานี่อ่าส่งไปยังห้องแต่งตัว อ่าส่งไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาพวกนี้มาสุ่มต่อนะครับนะ สิบเอ็ดครั้งนะครับ ขอโทเค็นขอโทเค็น อือหือไม่ได้ว่ะ มา ยี่สิบห้าเพชร อือหือบัตตาล่า โอ้โห ผมว่าผม ตังเหลือศูนย์เพชรพอดีอะ ต่อไปครับ ต่อไป แหม ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้สิทธิ์ครับ ใช้สิทธิ์ ห้าครั้ง ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ หนึ่งครั้งนะครับ โทเค็น ไม่มาฮะ โอ้โห สามอันสุดท้ายหมดพอดี อือหือ โคตรจะเค็มนะครับ เหลือสองอัน มันต้องจัดแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอตัวไปเติมแป๊บนึงครับ นะครับ เราก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อือหือ ชุดแบบนี้นะ หมดเยอะมากเลยครับ นะ อือหือ กดไลค์ กดแชร์ ให้ อ่า กำลังใจผมด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ ให้กำลังใจผมด้วยนะ มา ต่อกันเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวผมจะสุ่มรัวๆเลยนะ บัตรได้อยู่ได้อยู่ กล่องสุ่มสกินก็โอเคนะ เผื่อฟุกได้ถาวรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ โทเค็นไม่ออกเลย เดี๋ยวคราวนี้เราจะเอาเดี๋ยวพวกเกลือๆนะครับ มาสุ่มนะ อือหือ ต่อไปครับ ต่อไปยาวๆไปครับ ยาวไป ยาวไป โอ้โห เอ้ย โคตรจะเกลือ มันเหลือแค่สองอันเอง ผู้พัฒนาจะเค็มไปไหน จี เอ็ม จะเค็มไปไหนครับ ขอหน่อยไม่ได้หรอครับ ขอหน่อยไม่ได้เหรอ มาเถอะครับ มาเถอะ มาเถอะ มาเถอะนะครับ มาเถอะนะ อือหือ เกินไปแล้ว เกินไป โอ้โห รอบนี้โคตรเกลือ เกลือมากครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่เอานะ ก็คือได้แค่นี้ผมก็โอเค โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เกินไปแล้ว very good โอ้โห ได้แล้วครับผม เป็นไงครับ ดวงผมก็ยังมีอยู่ เป็นไงล่ะ กดรับเลยครับ กดรับเลย โอ้โห หินแปลงร่างแล้วก็ ตัวละครนะครับ อ่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห อย่างเท่ ของพวกนี้เราก็ส่งไปกระเป๋าให้หมดนะครับ อือหือ ถือว่าหมดเยอะมากเลยครับ มา เดี๋ยวเรา ไปเปิดกล่องกันนะครับ ไหนเอ่ย ตัวผู้ชาย เออ นี่ไงครับ นี่ ทรงผมโคตรเท่ ดู ดู ดูทั้งชุด มา เปิดเลยครับ เป็นไงครับผม อย่างเท่ครับ อ่ะ แคปจอ <laughs> ใช้ทันทีเลยครับ เป็นไงครับ โอ้โห ชุดดอกจิกนะครับนะ นั่งบัลลังก์ไปทีหนึ่งนะครับนะ สำหรับความเกลือนะผมให้แบบสิบเต็มสิบไปเลยนะครับเพราะเกลือมากนะครับนะ อย่างกับชุดเลซี่ล็อกซี่เลยครับนะอือหือ เกินไปนะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะเอ้ยกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
But that's alright. Hush.